โอเคแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราปิดคลิปไปเลย เราทิ้งไอโฟนไปดีกว่าป่ะครับ
เอ้ยกูได้ยินนะเว้ยอย่าทิ้งกูไว้เหี้ยเอาละครับหยางเราบรรยากาศที่นี่สิที่นี่มันเป็นยังไง
เฉยๆว่ะไม่น่ากลัวหรอก
คุณยายมึงอ่ะเป็นปอบไปแล้วไอ้เหี้ย
วิ่ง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 โอ้รัน
แม่มึงตายเหี้ยวัดไอ้ยังลอยทะลุประตูไปเลย โอ้
อันนี้น่าจะเจอนะเอาจริง
เออ
แม่มึงยอมรับแรงกระแทกได้เลยนะเพื่อน
ๆเฮีย ไหนวะ
เสียงอะไร
โรบัสเกิดใหม่ไป
เสีย เสียชีวิตดีอ่ะ
บ้าไม่ใช่
สวัสดียายอะไรมีกล้องวงจรปิดได้อ่ะ
ไอ้คุณยายเขาเก่งขนาดนั้นเหรอผีฉลาดขนาดนั้นเหรอเนี่ยจริงๆเราเป็นผีปะเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นหุ่นยนต์ไงโปฟนาฟ
Stop it.
มาเดินอย่างเดียวเอ้ยเราต้อง acting หน่อยดิ
โอเคโอเค
อู้สนุกสนุกมากเลย
โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะเปิดประตูเจออะไรไหมเจอ
เดินไปเดินมาเดิน
บิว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 สู้เลย
โกดังว้าว เปิดประตูได้แล้วนี่มันร้านพิซซ่า
เฮ้ยนี่ไงมนุษย์ร่างดำ
โอ้ fuck you asshole มีตัวอะไรไม่รู้ด้วยไม่มีผีเลยอะไรวะนั่น
80%นั่นก็อย่างที่เอฟพูดนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอ้า
ไปข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
น่ากลัวอ่ะ
โอ้ยวิ่งแล้ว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 
โอ้ โอ้
มันอยู่ข้างหลังมาแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอน โอน
อ้าว
เอ
<laughs>
อเราวิ่งดีกว่าโฟนมีคนเสียสละชีวิตอะ
ไอ้ อย่างเดินช้า
ฮ่าเงียบๆไว้
มาเลย
มันจะได้ยินเสียงนาย
พวกนายต้องอยู่กันต่อไป
โอเคโอเค
ฉันน่ะ
เฮ้ยนี่ไงคุณยายนอนอยู่
ขอลาก่อน ไม่
มีใครโดน jump scare ไหม
ไอ้เหี้ยหูกูไอ้เหี้ย
เห็น เห็นหมดทุกคนปะ
เห็นเห็น
ไอ้เหี้ยหูกูจะระเบิดเว้ย
เห็นซอแมนมาแล้วไอ้น้อง เห็นไหมมีเลื่อยอันหนึ่งอะโปต้องเก็บมันแล้วเว้ย
Happy day yesterday
อ้าว
โอเค
โอเค โอเคเลย
เอ้ยระวังหลุม
โอเคเลยแล้วเราจะทำไงต่อเนี่ย
และไอ้อย่างมันเกิดยังอ่ะไม่เกิดแล้วเหรอ
ไอ้หยางมันกรอบแล้วมันหลุดเกมไปแล้ว
ออก ไปเลย
อ่ะ
แล้วโปก็หลุดเกมไปแล้วแล้วทำไงเอฟออกเกมไอ้เหี้ยจบคลิปตั้งแต่เท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน
เอา ต่อไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันฟอร์ตไนท์แกปู